ฟื้นฟู ศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ ซึ่งศูนย์นี้นะครับ ซึ่งหัวหน้าเชษฐ์ก็บอกไปแล้วนะครับว่าจะมีหน้าที่ในการ
มีอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบการบริหารสาธารณะเพื่อสังคมสงเคราะห์และการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีคนชรา และการสาธารณสุข การอนามัยครอบครัวและผู้พิการในพื้นที่เทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ย จำนวน 457 คน ผู้สูงอายุใหญ่ยังขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่มีความจำเป็นต้องใช้มีจำนวนความจำค่าใช้จ่ายในครอบครัว และเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีเพื่ออุปกรณ์ทางการแพทย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ศูนย์ยืมและซ่อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เช่นนี้ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดชลบุรี บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอใคร่เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดศูนย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุคนพิการและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยต่อไปครับ
ท่านรองนายกเทศมนตรี บ้าน ผู้บริหารรพสต แล้วก็กลุ่มสตรี พี่น้องชาวตำบลตะเคียนเตี้ยทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงดังนั้นการจัดตั้งศูนย์อุปกรณ์การแพทย์ จึงได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุคนพิการนะครับ จะเห็นได้ว่า รพสต กับพี่น้องพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์คือการเท่าเทียมกันในเวลาที่นายกมาทำงานสมรรถภาพ จังหวัดชลบุรี
หมดนะครับ ซึ่งจะออกไปดูแลตามบ้าน
แล้วก็ท่าน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้นะคะในนามของประธาน คณะทำงานศูนย์ พึ่งพิงนะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงของเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยนะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจจริงที่ทางท่านผู้บริหาร นะคะได้ให้ความสำคัญนะคะ
ปรบมือดังๆครับ
เปิดเป็นทางการนะครับ หลังจากบ่ายนี้นะครับ เราก็จะ เราได้เรียนเชิญท่านมารับมอบจากท่านนายก